สวัสดีจ้า
สวัสดี เธอเสียงสั่นน่ะ
เสียงสั่นเพราะว่าเอ้ยหรือว่าปอดกูไม่แข็งแรงแล้ววะ
แข็งแรงแข็งแรง
แข็งแรงอยู่นะ
<laughs> มันแค่นาน
คุณอยู่ในช่อง โฮ
โห
ห่างหายจากการแบบพูดกับพวก
ข้างห้องมาด่าแล้วอ่ะ
ไม่ข้างห้องกูฝั่งนี้คือแกะทุเรียนเมื่อกี้ออกไปกูได้กลิ่นอยู่
Later.
ค่ะวันนี้นะคะกลับมาแบบอยู่ด้วยกันอีกหนึ่งครั้งนะคะซึ่งวันนี้นะคะมิวและออกนะคะก็คือจะมา React MV เพลงลูกทุ่งอีกหนึ่ง
ใช่ค่ะเพราะว่าเราเนี่ย ตีตั๋วออกไปเกาหลี
เกาหลีมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็ช่วงนี้ต้องแบบวีซ่าหมดก็เลยต้อง
ต้องกลับมา
กลับมาประเทศเราก็คือต้องแบบกลับมาเรียนเพลงลูกทุ่งอีกสักหนึ่งแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เพลงลูกทุ่งขนาดนั้นนะเป็นเพลงประกอบละครไง
อืม ใช่เป็นเพลงประกอบละครที่คนที่ร้องเนี่ย หล่อมาก พี่ณเดชน์ ฉันชอบนะ
Later.
คือต้องเท้าความว่าตอนนี้เขามีละครช่อง3เขามีละครเรื่องใหม่ที่พระนางเนี่ยก็คือพระเอกก็คือณเดชน์คุกิมิยะ
ละครใหม่ ใช่
นางเอกก็คือชีโบเมลดาเฮ้ยย้ายข้ามค่ายมา
เขาข้ามค่ายมาไงเขามาแบบมาประเดิมละครช่อง3เรื่องแรกก็คือเรื่องมนต์รักหนองผักกะแยงไง
ข้ามค่ายมา มนรักหนองผักกะแยง ชื่อก็คือรู้เลยว่า
ใช่ปะวะออกเสียงถูกปะวะ
กะแยงเอางี้ถ้าเป็นอีสานเลยนะ มนรักหนองผักกะแยง <laughs> เธอมันจะมีความมันจะฉันเป็นลูกครึ่งนะ
ไม่รู้เพราะว่าพื้นฐานเป็นคนแบบกรุงเทพด้วยไงแบบเกิดและโตที่แบบย่านอโศก
ค่ะ ขอดูบัตรประชาชนได้ไหม
ไม่ได้ขึ้นต้นด้วย17นอกจากละครนะทีเนี้ยเขาก็มีนี่ด้วยไง MV เขาทำ MV ปล่อยออกมาเป็น
เออ
MV ประกอบละครแหละซึ่งเขามีเพลงเร็วกับเพลงช้าซึ่งวันนี้เราเลือก ที่จะมา react เพลงช้าเพราะว่าแบบโหลดแบบมันหวานหน่อยมันหวานซึ้งๆหน่อยชื่อว่า
หวานหวาน
MV เลยนะ
มาเด้อนี่ภาษาอีสานเลยนะ
เฮ้ยเอาภาษาอีสานเลย
มาเด้อขวัญเอ้ย <laughs> ลองโดยณเดชน์คุกิมิยะ
อะค่ะถ้างั้นไปดูกันค่ะว่าแบบ
ไปดูค่ะ
คุณณเดชน์เนี่ยเขาจะร้องได้จึ้งขนาดไหน
นี่ฉันจะคิดถึงบ้านแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยไปค่ะ ไปค่ะ รถเหมือนบ้านฉันเลยตอนนี้ฉันก็ยังใช้อยู่นะรถเมล์แบบเนี้ย
ไม่เคยหายไป หนุ่มเมืองกรุงเหรอ
เพลงอะไรมาเด้อขวัญเอ๋ยไง
น้ำก็ไหลออกตา ขาบ่มีแฮงย่างโดดเดี่ยว อ้างว้างหาทางบ่เห็น
อีสานเลย
อีสานเลยหนึ่ง
สิเฮ็ดจั่งใด ไปต่อบ่เป็น
ก็คือ MV เป็นภาพประกอบจากละครเนาะ
บทละครที่เขียนให้เล่น
ใช่
ก็บ่เป็นคือจังความฝัน
คือแบบยังไงเป็นแบบไอ้หนุ่มอีสานที่มาอยู่เมืองกรุงแล้วตกอับอีกรอบนึงเหรอ
ขอลาออกจากเมืองใหญ่
เรือบัว
เลยก็อยู่เลอบัวทำไมล่ะคะมันแพง
หวนคืนไปบ้านเฮา กลับ
เธอเหมือนบ้านฉันเลยทุ่งนาหน้าบ้านฉัน
ไหนบอกว่าอโศกไง
ที่จากมาโด
ฉันโป๊ะเหรอ
น
อ๋อกลับบ้านนาเหรออุ้ยมีแม่น้อยแม่น้อยโพงาม
กลับบ้านนา
แสงตะเวนยามเช้าเคล้า
แสงตะวันยามเช้า
ลมพัดจากท้องนา
เขาร่มพัดจากท้องนา
ไอดินกลิ่นฟางบ้านป่า
ก็เป็นการแบบ
ส้มตำปลาร้ายังอยู
คิดถึงบ้านแหละคิดถึงแบบ
พรรณนาโวหาร
่ในใจ
คิดถึงบ้านนา
มาเด้อขวัญเอ้ยอีพ่ออีแม่เพิ่นผูกแขนให้
มาเดอร์นี่แปลว่าแม่ปะ ไม่ใช่เหรอ
ภาษาอีสานไม่ใช่
จากนี้สิบ่
มาแปลว่าอะไรมาเดอร์มาเถอะอย่าง
ไปไส
มาเถอะมา
เงี้ยเหรอ
ย้อนว่าหัวใจลูก
เถอะ มาเด้อเหรอ
มาเดอร์ไง
อีสา น
แต่ว่าคุณเขามีแบบความสามารถเยอะนะ
คือพ่อคุณเขาร้องเพลงได้อยู่แล้วที่เคยเห็นแต่ว่าอันนี้มันไม่เหมือนกับที่ผ่านมามันไม่ใช่สตริงอะเธอ
เขาร้องเพลงได้ เอออุ้ยเปรี้ยว AF แต่ก่อนฉันชอบมากเลยเปรี้ยว AF อ่ะ
ใช่ชีเปรี้ยว
V2 ฉันจำได้
หมดแดงเหรอ
<laughs> ใช่
โอ้ยคนนี้ใครอะน่ะ
MV มันก็แบบ feel ว่าแบบคิดถึงบ้านอะเนอะคิดถึงบ้านแบบพระเอกเหมือนแบบกลับมาบ้านเกิด
ใช
ขอ
อีกรอบนึ
่
ลาออกจากเมืองใหญ่
ง
หวนคืนไปบ้านเฮา
รถอีแตนรถอีแตน
กลับมากอดผู้เฒ่า ที่จากมาดู
เนี่ยผู้เฒ่าไงก็คือแบบ
แต่เพลงเพราะนะ
เพราะเพราะเพราะ
แสงตะเวนยามเช้าเคล้า ลมพัดจากท้องนา
อือหือ
ไอดินกลิ่นฟางบ้านป่า
เขาไปถ่ายกันที่ไหนเนี่ย
ส้มตำปลาร้ายังอยู่
หน้าบ้านฉันแหละเหมือนอยู่
ในใจ
มาเด้อขวัญเด้อ
อีพ่ออีแม่เพิ่นผูก
ได้ไหม
ชิงช้าสวรรค์คอนเทสต์ค่ะ
แขนให้ จากนี้สิบ่ไปไส ย้อนว่าหัวใจลูกอยู่อีสาน แสงตะเวนยามเช้าเคล้า
บั้งไฟเหรอ
ลมพัดจากท้องนา
ก็แบบทำให้คิดถึงบ้านเหมือนกันนะพูดถึงอ่ะ
ไอดินกลิ่นฟางบ้านป่า
จริงฉันอยากกินส้มต
ฉัน
ส้มตำปลาร้า
ำ
อุ้ยนี่ไงส้มตำ
ยังอยู่
ฉันอยากกินมากอุ้ยอุ้ย
ในใจ
อุ้ย
อุ้ยดีมาก
ต้นตำรับส้มตำถาดค่ะ
มาเด้อขวัญเอ้ยอีพ่ออีแม่เพิ่นผูกแขนให้ จากนี้สิบ่ไปไส ย้อนว่าหัวใจลูกอยู่อีสาน
มันชุ่มชื่นอยู่เนอะ
ไสก็บ่คืออยู่บ้
เนาะเนาะ
ดูดิ
าน
คือมันอินได้ง่ายอ่ะเพราะว่ามันแบบ
อืม
คนไทยอ่ะ
ไทยอีสา
ฉันยอมรับเลยว่าฉันโตบ้านนอกฉันไม่ตอแหลใครแล้ว
น บ้านเฮา
ฉันรู้
ไทยอีสานบ้านเฮาไง
เออ เธอว่าฉันเหมือนโบไหม
ได้อยู่ มนต์รักหนองผักกะแยง
ไก่แยง
มีอะไรต่อยัง
แสงตะเวนยามเช้า
นี่ไง
เคล้า
ศิลปินคือณเดชน์คุกิมิยะนะคะ
ลง จากท้องนา
เออ
ไอดินกลิ่นฟางบ้านป่า
ช่องสามนะจ๊ะ
ส้มตำปลาร้ายังอยู่
อุ้ย เคยไหม
ในใจ
เคย
ใช่ไหมหรอ
ข้าวเหนียวร้อนข้าวเหนียวร้อน
มาเด้อขวัญเอ้ยอีพ่ออีแม่เพิ่นผูกแขนให้
นี่เขาต้องมีผูกแขน
จากนี้สิบ่ไปไส ย้อนว่าหัวใจลูกอยู่อีสาน
ก็ได้ก็ดีณเดชน์ ถ้าให้พูดถึงเรื่องเพลงก็คือ เพลงเพราะ
เออ
ทำนองเพราะฟังแบบหมายถึงว่าคนที่ไม่เคยฟังลูกทุ่งหรือว่า ไม่ได้อินกับลูกทุ่งก็ฟังได้เพราะว่ามันไม่ใช่ลูกทุ่งอีสานจ๋าภาษาฟังยากขนาดนั้น
ใช่ เพราะว่าด้วยเสียงของณเดชน์อ่ะก็ต้องยอมรับว่าแบบเป็นแบบคนรุ่นใหม่เนี่ยแหละอาจจะไม่ได้ลูกทุ่งจ๋าแต่ว่าตัวเนื้อเพลงอะไรเงี้ยก็
เออ
ขนาดเธอแปลออกใช่ไหม
แปลออก
เพราะขนาดเธอไม่ใช่อีสานเออมันก็คือแบบเป็นกลิ่นอายของแบบบ้านเฮากลับมาบ้าน
ขนาดฉันไม่ใช่คนอีสานนะ มันฮาวกลับมาบ้านกลับมาบ้านเถอะลูกอะไรอย่างงี้มาเจอคนเฒ่าคนแก่
เจอ ญาติผู้ใหญ่เออมากินแบบ ส้มตำปลาร้าซุปหน่อไม้อุ้ยหิวแล้วเนี่ย
แล้วก็ดูอ่ะแล้วก็คิดถึงบ้านเหมือนกันนะไม่คือบ้านฉันนะอยู่ราชบุรีเว้ยซึ่งอยู่ราชบุรีชายขอบเพราะว่าแบบไม่มีอินเทอร์เน็ตเข้าแล้วเด็กๆอ่ะเพื่อนฉันชอบเราว่าแบบหวีบ้านหลังเขาบ้านหลังเขาอะไรเงี้ยเพราะฉันอยู่ตำบลธรรมเสนไงแล้วฉันก็แบบฉันก็จะสู้ว่าแบบหยุดบ้านกูไม่ได้อยู่หลังเขาค่ะบ้านกูอยู่หน้าเขาเพราะเขาอยู่หลังบ้านกูค่ะอย่าเรียกว่ากูหลังเขาค่ะ
เป็นฮวงจุ้ยที่ดี
โหยดีคือเป็นหลังบ้านจะเป็นเขาอย่างนี้เลยแล้วก็หน้าบ้านน่ะก็คือไปแบบข้ามถนนไปมันก็เป็นทุ่งนาแบบ ทุ่งนาแบบเมื่อกี้เลยอ่ะ
หรอแล้วอันนี้เธอกลับบ้านล่าสุดเมื่อไหร่
ก็ตั้งแต่มาอยู่กรุงเทพก็ลืมวัวลืมตีนก็ไม่กลับเหมือนกันเพราะว่าแบบก็เชิดเพราะว่าแบบเวลากลับบ้านแบบไปมินิมาร์ทแถวบ้านก็จะแบบ นะ
ขอให้หย่องเหมือนใน <laughs> ขอให้มึงโดนผู้หญิงหลอกผู้หญิงด้วยนะ
ก็แบบกลับไปก็จะแบบเชิดเชิดหน่อยก็แบบแต่ก่อนนะอยู่บ้านใช่ไหมก็แบบจะขับมอเตอร์ไซค์ไปมินิมาร์ทได้
มอเตอร์ไซค์ยี่ห้อ
ฟิโอเล่ก็คือจะขับแบบหลังตรงไปมินิมาร์ทได้แบบแก่นๆแบบลูกสาวกำนันแต่ว่าแบบพอมาอยู่กรุงเทพแบบ หลายปีจะ10 ปีนี้ก็กลับไปก็จะแบบแม่ให้ไปมินิมาร์ทข้างบ้านขับมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ต้องแบบเอารถยนต์ไป
Later.
เธอสมัยฉันอยู่ AFS อะที่ร้อยเอ็ดอะฉันน่ะเกือบเสียแล้วรอบนึง
ทำไมวะ
<laughs> ทางเข้าหมู่บ้านของแม่เป็นอย่างนี้
เออ
ประตูหมู่บ้านประตูซุ้มหมู่บ้านข้างๆก็จะเป็นแบบเป็นแอ่งลงไปอย่างเงี้ยไม่ใช่น้ำนะเขาเรียกว่ายังไงอะ เป็นเนินลงไปเป็น
ครูแบบหลุมเหรอเป็นแอ่ง
เออเป็นหลุมเป็นแอ่งลงไปก็เป็นหญ้าเป็นอย่างเงี้ยแหละแต่ก็ค่อนข้างสูงแล้วเหมือนรถมอแล้วพี่ฉันอะปิดเทอมไงก็ขับไงพี่ฉันขับเร็วมากขับขับแล้วมันก็ต้องแบบเลี้ยวขวาเข้าแล้วอะ
เออ
เกือบแหกโค้ง มึงเกือบเสียชีวิตตรงนั้นแล้วกูเด็กมากแล้วกูก็แบบ กูก็คือกรีดพี่ก็เลยรู้ว่าเป็นกระเทย
กรีด ก็บอกให้นั่งรถอีแตนค่ะเด็กๆฉันชอบมากรถอีแตนเนี่ย
แต่ว่า นาไอเขาเรียกว่าบ่อน้ำที่แบบ เขาเรียกว่าสระปลาที่มีเลี้ยงปลาตอนเด็กๆอ่ะฉันเคยเล่นนะแต่โตมาไม่กล้ากลัวปิงตอด
เออ โกปลาต่อหลีหู
โอ้โอ้โอ้
มีหมดแหละแต่ว่าดูคืออินง่ายเพราะว่าแบบบรรยากาศไม่ต่างจากบ้านฉันเพราะว่ารถอีแตนไม่รู้อีสานอาจจะเรียกรถอีแต๊กมั้ง
อีแตนรถอีแตน
บ้านฉันเรียกรถอีแตนก็คือฉันชอบนั่งแบบยืนหนึ่งแล้วเด็กๆอ่ะก็คือแบบงองแงให้พ่อเอารถมอเตอร์ไซค์ไปต่อซาเล้งด้วยนะจ๊ะฉันอยากขับซาเล้งนะจ๊ะเพราะว่าแบบฉันรู้สึกว่ามันเก๋การมีซาเล้งของตัวเองอะมันแบบเวลาได้ขับรถในเลนถนนนะมันแบบเราได้แบบเทียบเท่ารถยนต์เพราะรถ
รถยนต์มาคือรถยนต์
มันคือรถยนต์มันแบบหลบได้ กูคือรถยนต์ล่ะแล้วกูก็มีพ่วงข้างเอาไว้แบบใส่ของ เลิศอินอันนี้ได้
แล้วทุกคนเห็นชุดเราไหมจ๊ะ
นี่วันนี้เรามาเป็นธีมไงเรามาเป็นแบบลูกสาวกำนันแบบ
โคเป็นโบเม
นี่ไงเราก็ต้องผูกเอวแล้วเราก็ต้องแบบเหน็บแบบเขาเรียกอะไรอะ หนังกระติก
หนังกระติก
เอาไว้แบบไปกับอีแกะเด็กข้างบ้าน
เออ แล้วก็แบบมี ไม้จิ้มฟัน
มาจิ้มฟันนะถุย ไม่ใช่
สกปรกเหรอ โอ้ยสกปรก
Later.
แล้วก็แบบ ละครอันนี้ก็แบบไปดูนี่ดู teaser มาแล้วแหละมนต์รักหนองผักกะแยงอ่ะก็เอาจริงๆก็น่าดูนะมันเป็นแบบมันเป็นละครแบบ
เออเออ
คลายเครียดอ่ะเอาจริงๆมันไม่ได้แบบดรามันไม่ได้ขายดราม่าขายพล็อตเรื่องที่มันหนักอ่ะมันเป็นพล็อตเรื่องที่เอาจริงๆพล็อตเรื่องง่ายมากเลยนะแบบพระเอกไปอยู่กรุงเทพ คงตกอับแหละกลับมาอยู่บ้านนาไปรู้ว่าตัวเองมีสมบัติ
เออ
แล้วก็ต้องหาทางขับไล่นางเอกออกไปจากสมบัติของตัวเองซึ่งเนี่ยเขาก็ปิ๊งรักกัน
เออ แล้วก็ความเป็นโบเมลดากับณเดชน์เนี่ยเขาเป็น นักแสดงที่มีคุณภาพอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
ก็คือมาเจอกันแล้วที่ดูตัวอย่างมานะ แสบซ่านทั้งคู่คือโบก็คือเล่นแบบว่า
จริง
ไม่ห่วงสวย
ไม่ห่วงสวยค่ะ
ณเดชน์เขาแน่นอนอยู่แล้วช่วงนี้เขาไม่ขายรอแล้ว
ณเดชน์แบบขายหล่อไม่ขายหล่อมานานแล้วตั้งแต่มีคลิปที่นางตดกลางกองละครนะเคยดูปะที่แบบเพื่อนเพื่อนลุมอยู่อ่ะเป็นฉากแบบจะยิงกันอ่ะแล้วว่าอยู่ดีนางแบบพอทุกคนเงียบนางก็ตดออกมาแล้วหมากปริญก็แบบด่าแบบด่าเลยแบบตดหล่ออะไรเงี้ยแบบตดมันเล่นนานไป
ไม่ขายรอแล้ว เนี่ยเห็นปะคือคนจริงคนจริงทั้งคู่มาเล่นด้วยกันให้ดูมันจะแตกแตนขนาดไหน
เห็นปะ นั่นแหละแล้วแต่ว่าฉันว่าพล็อตเรื่องธรรมดาแต่ว่าฉันดูแล้วว่าทีมทำมาคือทีมเดียวกับกงกรรมฉันคิดว่าแบบ ถึงพล็อตเรื่องธรรมดาแต่ว่าฉันว่ามันต้องมีกิมมิคหรือความพิเศษบางอย่างให้มันแบบ
อืม
ไม่ธรรมดาแน่นอนอะเพราะว่า
ดูแล้วก็
ทุกวันนี้ฉันดูกงกรรมทุกวัน <laughs> เธอดู search ใน Google ใน YouTube ประวัติฉันได้เลยฉันมีแต่กงกรรมฉันดูวน
ฉันว่าดูแล้วยังไงคนก็คิดถึง
คิดถึงแหละ
ไม่ว่าจะอยู่ภาคอะไรเลยนะเพราะว่าส่วนใหญ่ภูมิประเทศเราก็เป็น
เออมัน อย่างน้อยไม่อินอย่างน้อยไม่อินเรื่องสภาพภูมิอากาศแต่มันก็อินเรื่องความแบบกลับไปหาพ่อหาแม่หาปู่หาย่าเนาะ
ป่าหญ้า เอออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวออกจากเดี๋ยวคลิปนี้เสร็จเอาไม่กลับเหรอ
ไม่กลับ ไม่กลับไม่กลับให้แม่ฉันจะ
แม่โทรมาอยู่นะเมื่อกี้
เอออยากให้แม่นั่งรถตู้มากรุงเทพมาหาฉัน
เธอเป็นคนเมืองเหรอ <laughs> บอกให้แม่เอาอะไรมาฝากบ้างบ้านมีอะไรเอามาฝากบ้าง
บ้านฉันเหรอ
ของดีของเด่น
ก็จะเป็นถั่วงอกแล้วก็แผ่นเกี๊ยว
อย่าลืมให้แม่เอาเงินมาด้วยนะ
เอาเงินมา
แม่ work from home อ่ะ
แม่แต่ก่อนแม่ชอบส่งแบบมาม่าส่งอะไรมาเงี้ยแม่ไม่ต้องส่งเงินนี่จะกินอาหารเกาหลีค่ะ
เกาหลีแม่ในเกาหลีเขายังส่งกิมจิมึงจะเอาตังค์เหรอมึงต้องส่งให้เขาหรือเปล่า
เหรอ นั่นแหละค่ะก็ฝากไปด้วยนะคะก็สำหรับ MV อันนี้ก็คือมาเดอร์ขวัญเอยนะคะซึ่งมาเดอร์เนี่ยแปลว่ามาเถอะนะไม่ใช่ว่าแปลว่าแม่เหมือนที่คนเข้าใจนะคะ
ไม่ใช่แม่ ใช่กับ
แล้วก็ละครนะคะมนต์รักหนองผักกระแยงนะคะก็คือ
ละครนะคะ หนองผักกะแยง
on air วันแรกวันที่14พฤษภาคมเหรอวะใช่
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ก็คือดูกันไปเลยไม่ต้องทำก็คือดูดึกได้ดูจนจบเพราะว่าเช้าวันรุ่งขึ้นไม่ต้องทำงาน อุ้ย ทำทุกวันอยู่นะ
ทำ
<laughs> เยี่ยนว่ะ
คุณผู้ชมทันโทษนะคะช่วงนี้ work from home อะค่ะทำงานทุกวันเลยค่ะงงลูกค้าไม่รู้วันหยุดแล้วล่ะค่ะถ้าช่วงนี้ใครนะคะที่เครียดเรื่องงานเรื่องโควิดนะคะก็รอเนี่ยค่ะฉันว่า ช่วงนี้คนอยู่บ้านแล้วแหละหาอะไรที่เบาสมองดูแบบ
เออให้หายแบบให้คลายคิดถึงบ้านนา
มนต์รักหนองผักกะแยงเลยค่ะ ฝากด้วยนะคะทางช่อง3นะคะวันที่14พฤษภานี้นะคะเวลา 2 ทุ่มป้าละครหลังข่าวเนอะ
ใช่ค่ะ สองทุ่มสิบห้านิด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 เออ
ก็ฝากด้วยนะคะแล้วก็ฉันจะรอติดตามโบเมลดาค่ะโอ้ยมีตัวที่ฉันลืมบอกฉันชอบเปรี้ยว
เปรี้ยว AF
เปรี้ยวเอฟฉันชอบมากแต่ก่อนฉันติดจาน UBC เพราะชีเลยนะ
ฉันชอบเมื่อกี้
เปรี้ยว B2
อุ้ย
ฉันจำได้เปรี้ยว B2
จริงเหรอเอาเปรี้ยววีสอง
เปรี้ยว B2 ฉันชอบมาก
สมัยคือแก่นแก้ว
แก่นแก้ว
มีแม่น้อยโพงามด้วยแต่ดูเรื่องนี้เหมือนแม่เล่น แบบตลกไหม เหมือนถ้าดูจากใน MV ดูเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าผสมแหละ เอาละค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็
ใช่ค่ะ
ฝากกดติดตามช่องโฮ ตอนนี้นะคะอยากถึง 7,000 ซับนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ใน Facebook อย่าลืมเลยนะคะ
Facebook คุณผู้ชมฝากหน่อยเพราะช่วงนี้ลูกค้าเริ่มถาม
ฝากหน่อย
Facebook มาแล้วเราหลงลื่ม
ใช
Facebook ไปนาน ฝากกดแบบมันถ้ามันไม่ลำบากนะคะคุณผู้ชมเข้าไปกดหน่อยนะคะ
กด follow กดไลค์
ใน Facebook นะคะ search คำว่าโฮภาษาไทยเลยค่ะเจอแน่นอนค่ะโปรไฟล์สีฟ้าๆค่ะ
นะคะ โหนะคะ ใช่โปรไฟล์ตัวใหญ่มากนะคะ cover คือตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวมีคลิปสั้นๆเล็กน้อยมีแชร์ลิงก์แชร์อะไรไป ก็ฝาก
ได้ค่ะฝากดูด้วยนะคะ
ดูกันนะคะ
ไปแล้วค่ะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวบขสที่เตรียมไว้เดี๋ยว หมอชิดเหรอพี่
เธอนั่งมขสเหรอฉันนั่งรถไฟฟรีกลับจาก ลงสถานีโพธารามค่ะ
ฉันฝากสวัสดีลุงลงหน่อยได้ไหม
ได้คนลุงลงอยู่หลังบ้านฉัน ไปแล้วค่ะ